สองตัวเด่นเน้นเม็ดเดียวแอดเอื้อยหล่ากูยเซราะกราวแอดวีสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกันในรอบเที่ยงเนาะพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิ่งแนวทางดีๆกันเนาะจ้ะ แอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของกูยเซราะกราวเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางแอดเอื้อยหล่าต่อด้วยแนวทางแอดวิตกท้ายด้วยแนวทางแอดญ้ออินเตอร์เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นที่แนวทางของกูยเซราะกราวกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ชุดสามโตที่กูยเซราะกราวเพิ่นให้มาก็ได้แก่ตัวเลขสี่เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ด เก้าห้าสี่ สองสามเจ็ด เจ็ดสามเก้า แปดเจ็ดสี่ เจ็ดสี่สอง แปดสองสอง เก้าสี่หกและ เจ็ดสองเก้าจ้าต่อโดยแนวทางชุดสองโตนะจ๊ะก็ได้แก่ตัวเลขเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด ห้าสี่ สามเจ็ด สามเก้า เจ็ดสี่ สี่สอง สองสี่และสี่หกเด้อพี่น้องเด้อกูยเซราะกราวจ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดเอื้อยหล่ากันต่อด้วยจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกชุดสามโตที่ให้มาก็คือเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดเก้าสองต่อโดยชุดสองตัวบนให้ไปที่เก้าสอง เก้าเจ็ดและศูนย์เก้าจ้ะต่อด้วยสองตัวล่างให้ไปที่ศูนย์ห้า และ สองห้าด้วยพี่น้องเด้อศูนย์ห้าและสองห้าจ้ะไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นชุดเน้นเนาะจ้ะแนวทางของแอดเอื้อยหล่าเช่นเดียวกันเนาะจ้ะชุดเน้นหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้รูดที่ลักเก่าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดมากกระจัดไปเนาะจ้ะลักเก่า สองโตเม็ดเดียวเพิ่นให้ก็คือเก้าสองเนาะจ้ะเก้าสองสองเก้าเด้อพี่น้องเด้อมักก็ฝากไปหาจัด lottery ติดเอาไว้กันเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดวิเนาะจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา สิบหก พฤษภาคมเพิ่นก็ให้เขาตัวเด่นเนาะจ้ะให้เขาทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องตัวเด่นเด่นบนให้เขาหลักสามซึ่งเลขออกศูนย์สามส่วนเด่นล่างให้เขาหลักเก้าเลขออกเก้าเก้าเนาะจ้ะแนวทางของแอดวิเนาะพี่น้อง เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันต่อเลยจ้ะซึ่งแอดวิก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเด่นบนงวดนี้เพิ่นให้ตัวเด่นไปที่หลักสองตัวร่องหลักเก้ากับหลักสี่จ้ะคู่โตดบนเพิ่นให้ไปที่สองสี่ สองเก้า เก้าสี่และสองเจ็ดจ้ะต่อด้วยเด่นล่างให้ไปที่หลักสี่ตัวร่องเจ็ดกับสามเด้อพี่น้องเด้อแนวทางสองตัวล่างก็ได้แก่สี่เจ็ด สี่ห้า เจ็ดสามและสี่หกดับบนหนึ่งจ้าแนวทางแอดวิ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดย่ออินเตอร์กันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบหกซึ่งวันนี้เพิ่นให้เด่นบนไปที่หลักสองกับหลักแปดวิ่งสองจ้ะเน้นสามตัวเม็ดเดียวให้ไปที่ห้าสองแปดกับหกสองแปดจ้ะต่อต่อด้วยโต๊ะกันสามสองแปด สี่สองแปดและเจ็ดสองแปดชุดสองตัวบนสองห้า สองหกและสองแปดที่พี่น้องเด้อโต๊ะกันเราจากสามสองแปด สี่สองแปด เจ็ดสองแปด สองห้า สองหกและสองแปดต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างให้ตัวเด่นไปที่หลักศูนย์กับหลักเจ็ดจ้ะวิ่งล่างเจ็ดพี่น้องต่อด้วยชุดสองตัวล่างให้ไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งและเจ็ดสองเด้อพี่น้องเด้อล่างศูนย์กับเจ็ดวิ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งและเจ็ดสอง บนวิ่งสองล่างวิ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดย่ออินเตอร์แค่ไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้าว่าจะเป็นแนวทางของกูยเซราะกราวแนวทางแอดเอื้อยหล่าแอดวิเนาะจ้ะทุกตัวเลขก็เป็นแนวทางที่น่าติดตามนะพี่น้องก็แค่ไปเบิงจดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้ะพี่น้อง ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องเด้อและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า